คันนี้ราคาเปิดประมูลที่ราคา ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นบาท
ราคาฟังได้อยู่นะ ราคา ห้าหมื่น ค่ะ จับต้องได้เลยทีเดียวขอบคุณมากค่ะ ออนไลน์เปิดราคามาแล้วมีได้เลยค่ะว่าขอบคุณค่ะ ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่นสองพัน ราคาเปลี่ยนค่ะ ห้าหมื่นสองพัน บาท ห้าหมื่นสองพัน ได้มากกว่าบิดสู้ราคาได้ ห้าหมื่นสองพัน บาท ห้าหมื่นสองพัน สี่พัน ค่ะ ห้าหมื่นสี่พัน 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 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าหมื่นสี่พัน บาทนับสอง
นับสอง
ห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์หนึ่งหกสาม สู้ต่อบิดต่อตามราคาได้ได้มากกว่าบิดสู้ราคาได้ กดไวไม่เสียโอกาสนะ มีมากกว่าราคานี้กดสู้ราคาได้เลย ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นหกพัน บาทนับหนึ่งห้าหมื่นหกพัน
นับหนึ่ง
บาทนับสอง
นับสอง
ห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้า แปดพัน ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นแปดพัน นับหนึ่งห้าหมื่นแปดพัน
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์หนึ่งหกสาม ค่ะ สู้ต่อบิดต่อตามราคาได้ได้มากกว่าราคานี้เชิญค่ะ ห้าหมื่นแปด หกหมื่นค่ะ หกหมื่น บาทเก็บราคา หกหมื่น บาท หกหมื่น บาทนับหนึ่งหกหมื่น
นับหนึ่ง
บาทนับสองหกหมื่น
นับสอง
บาท ราคาที่ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์สี่หนึ่งเก้า หกหมื่นสองพัน บาท หกหมื่นสี่พัน ค่ะ หกหมื่นสี่พัน บาท หกหมื่นสี่พัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หกหมื่นสี่พัน บาทนับสองหกหมื่นสี่พัน
นับสอง
บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์สี่หนึ่งเก้า สู้ต่อไปต่อตามราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ กดไว้ไม่เสียโอกาสค่ะ หกหมื่นสี่พัน บาท สามศูนย์สี่หนึ่งเก้า หกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา หกหมื่นสี่พัน บาท ที่ลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์สี่หนึ่งเก้า